เออขอถามหน่อยมาจากอำเภอไหนครับสวัสดีครับแม่
จ้าอำเภอศรีโค
สีขอ
จ้า
อ่าอะไรสีขออะไรมีดีให้ดูผ้าไหม
ทำไม
มีผ้าไหมเนาะ
จ้า
กะละแมไม่มีเหรอ <laughs> ไม่ได้เอามาขายเนาะ
กะละแมก็มีแต่ไม่ได้ ขาย
โอ้ยสวยสวยอันนี้อะไรยายคุณยายเนี่ย
อันนี้ลาย เราเอ๊ะปีดานเออปีดาน
สวยแท้เขียนเขียนเหรอ
จ้า
ผ้าไหมเขียน
จ้าเขียนแต่แต่ก่อนทอทอแล้วก็เอาไปเขียน
อ๋อเท่าไหร่เนาะ อ่า how much ยายจักบาท
โอ้อันนี้
เท่าไหร่
อันนี้นะ อันนี้กี่พันนะ
สวยเนาะ
จ้า
สวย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  ผ้าไหมสีขอสวยสวยสวยอยู่แล้ว ลายขอเจ้าก็มี ลายขอเจ้า กลุ่มกลุ่มไหนเนาะเนี่ย
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุขบ้านพันศรี
จ้า
อ๋ออยู่ดีมีสุข คุณยายมีเบอร์โทรไหม
ศูนย์แปดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์แปดห้า
สี่หกแปด
สี่หกแปด
สามศูนย์เก้าสาม
สามศูนย์เก้าสาม
จ้า
ข้างหลังเป็นอะไรคุณยาย
อันนี้อันนี้ลายพญานาค
พญานาค พญานาคเท่าไหร่
ห้าพันบอก
ห้าพันเหรอ อ๋อห้าพันเนาะรับปรึกษาได้เนาะอยากได้ลายไหนเนาะ
จ้า
พญานาค สวยสวย สวยงามสวยงามขอบคุณนะครับไปแล้วครับคุณยาย
จ้า